นะอยู่นี่นานๆเนี่ยคนที่จะมาฟังเทศน์มากๆอย่างวันนี้ดูจะไม่เคยมีนี่เป็นวันแรกหรือมั้ง มันอยู่ตั้งสิบกว่าปีเลย วันนี้รู้สึกว่าอุดมสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นจงพากันตั้งใจฟังเมื่ออุตส่าห์สละเวลาเวลามาแล้ว ความจริงกลางคืนไม่มีภาระ ให้เหมือนกับสมัยก่อนโบราณ <coughs> มีการอุตสาหกรรมประจำบ้าน คือเมื่อปั่นด้ายทอหูก มีการจักการสาน จะนี่มีอะไรเลย ทานอาหารข้าวเย็นแล้วก็หมดเรื่อง คุยกันโอเอนนนี่แล้วก็หมดเรื่องกันไป เสียเวลาน่าเสียดายเสียดาย <coughs> มีพระผู้เทศให้ฟังมีวัดสำหรับที่เราจะไปศึกษา หาความรู้ มันน่าจะไป การฟังธรรมคำสอนพระพุทธเจ้ามันมีประโยชน์มาก สำหรับที่เราจะได้เอาไปปฏิบัติ ชีวิตประจำวันของคนเราถ้าหากขาดธรรมะจะแล้ว หาความสุขไม่ได้ ทำอะไรก็ทำเถิด ถ้าหากทำขาดธรรมะ เป็นเครื่องประกอบแล้วนั่น หาความสุขสงบไม่ได้ ทุกคนเกิดขึ้นมาหาความสุขด้วยกันทั้งนั้น แต่หาในทางที่ผิด คิดว่าจะเป็นไปเพื่อความสุขแต่ในผลที่สุด กลับทุกข์ซ้ำร้ายกว่าเก่า ดังพวกหาลักเล็กขโมยน้อย เข้าใจว่าจะรุ่งจะรวย หรือพวกเล่นไพ่ เล่นถั่ว เข้าใจว่าจะรุ่งจะรวย ในผลที่สุดพวกนั้นแหละเดือดร้อนมากที่สุด เดือดร้อนเฉพาะตนเองก็ยังไม่แล้ว เมื่อมีเงินกินก็จำเป็นจะต้องหาลักเล็กขโมยน้อย ครอบครัวก็เดือดร้อนไปตามๆกัน นี่เพราะขาดธรรมะ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ทำโดยความโดยอัตโนมัติเข้าใจว่าอันนั้นจะเป็นไปเพื่อความสุขความเจริญ พระพุทธเจ้าตรัสเทศนาว่าอบายมุข ทางที่จะนำไปสู่ความเสื่อม คือความหายนะ นี่คือการละเล่น ท่านมี ท่านแสดงไว้ว่าอบายมุขโดยย่อๆ อิทธิทุโตสุราทุโตนักขาทุโตนะโรจโรตังปราปวโตโมขังอิทธิเหตังวิชานามะ ผู้ใดศึกษา คือสนใจ ในเรื่องเป็นนักเลงเจ้าชู้ เป็นนักเลงสุรา สุราทุโตนักขาทุโต เป็นนักเลงเล่นการพนัน ปาปมิตโตคบคนชั่วเป็นมิตร ตังปราภวโตมุขขังอิทธิเหตังวิชานามะความรู้แบบนี้นั้น เป็นไปเพื่อปรา เป็นไปเพื่อปราชัยคือความชิบหายนั่นเอง ทั้งว่าปราชัยคำว่าปราชัย คือพ่ายแพ้ เราไม่เข้าใจ แพ้อะไร แพ้ความดีความชั่ว ความชั่วมันคล้าไปมันลากไป เอาชนะความชั่วไม่ได้เรียกว่าปราชัย นี่พระพุทธเจ้าท่านตรัสเทศนาไว้อย่างนี้ แต่เราไม่ชอบฟัง ไปฟังแล้วมันขืนหูมันฝืนหูเรา มันขวางหูเรา เราไม่ชอบ ทางคนชักชวนไปเล่นไพ่เล่นโปแล้วดื่มสุรายาเมาแหมมันสนุกสนานล่าเริงบันเทิง เป็นเจ้าชู้ยังชอบใจใหญ่ คบปาปมิตร คือมิตรเลวทราม ชักชวนในทางที่ชั่ว ถ้าชักชวนในทางที่ดีไม่ค่อยจะไป นิสัยจิตใจของคนเรามันต่ำ มันค่อยฟื้นฟูมันค่อย พัฒนาขึ้นมาโดยลำดับ เบื้องต้น คนเราน่ะ จะเกิดเป็นภูตผีปีศาจหรือเป็นสัตว์เดรัจฉานอะไรก็ไม่ทราบละ ท่านแสดงถึงเรื่องบาปกรรม คนทำชั่วตายไปตกนรก พ้นจากนรกมาเป็นเปรตเป็นอสุรกาย พ้นจากนั้นมาเป็นสัตว์เดรัจฉาน พ้นจากนั้นมา มาเป็นคน เกิดขึ้นมาพิกลพิการ ไม่สมประกอบ บ้าใบ้เสียจริตผิดมนุษย์ ดีขึ้นมาเกิดนั้นเป็นคน น้อยหน้า ต่ำตาหรือคน อับ ปัญญา คือปัญญาไม่ปลอดโปร่ง นี่มันเป็นอย่างนี้มันค่อยพัฒนาขึ้นมาอย่างนี้เลย คราวนี้เมื่อว่าเป็นคนขนาดนี้ ถึงคราวนี้ละสมัยนี้เนี่ย มาคิดถึงเรื่องชีวิตของคนและจิตใจของคนเรา รู้จักดีรู้จักชั่ว ก็เรียกว่าพัฒนาขึ้นมาโขแล้วล่ะ รู้จักบาปบุญคุณโทษประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ รู้จักพัฒนาตนเองไม่ต้องมีคนอื่นบังคับ คือจะต้องพยายามทำดีขึ้นโดยลำดับ นี่มันดีขึ้นมาอย่างนี้ แต่ว่าถ้ามีคนใดมาชักชวนในความชั่วนะ ไปได้ง่ายที่สุดเพราะมันของเก่า มันเคยชินมานมนานแล้ว ที่ท่านว่าไว้ตายเป็นเปรตเป็นอสุรกายสเตระชานอะไรโดยลำดับมานั้น ไม่ใช่ชาติเดียวตายตั้งเป็นร้อยชาติพันชาติ ตายแล้วเกิดตายแล้วเกิดในภูมิมันนั้น ไปตั้งร้อยชาติพันชาติ นี่จนเป็นนิสัยจนชินติด อย่าไปพูดอื่นไกลเลย ถึงพระสาวกของพระพุทธเจ้าของเรา เช่นพระโมคคัลลาเป็นอัครสาวก มีฤทธาปาฏิหาริย์ นิสัยตั้งเคยเป็นลิงมาแต่นานไม่ทราบว่ากี่กาลวิกันมาแล้ว ขณะนั้นนิสัยลิงยังติดอยู่ เวลาท่านเดินเหินไปที่ไหน เป็นคลองเป็นร่องเป็นอะไรต่างท่านมักกระโดดคล้ายๆกับลิง นั่นนิสัยเรื่องขนาด ถึงเป็นพระอรหันต์แล้วยังติดอยู่อันพวกเรายังโง่เง่าหรือเรายัง เลวทรามกว่าท่านมากนิสัยใจกิเลสของเราพวกนั้น มากหนาแน่นเนี่ย มันจะไม่ติดยังไง มันเร็วไปติดเร็วที่สุดถ้าไม่ใครมาชักชวน เหตุนั้นปาปมิตรนั่นน่ะ เป็นภัยร้ายกาจที่สุดในชีวิตของคนเรา ถ้าคบคนชั่วแล้วไปได้เร็วไปในทางชั่วเร็วที่สุด วันนี้จะเทศเรื่อง สุขภาพของกายและใจให้ฟังต่อ ก็เรื่องนี้แหละ <coughs> ใจของเรา มันมี โรคประจำอยู่กายของเรามีโรคประจำอยู่ มันไม่สมบูรณ์บริบูรณ์ เพราะเราเกิดขึ้นมานั้น เกิดมาจากเชื้อโรค คือว่า บิดามารดาของเราก็เป็นโรคอันหนึ่งพันหนึ่ง มันเป็นเชื้อโรคอยู่แล้ว เลือดเนื้อของบิดามารดานั่นคือตัวโรคแท้ๆเนี่ยเชื้อโรคจริงๆนี่เนี่ย อันนั้นน่ะโรคพอเรามาปั้นเป็นตัวคนเราแต่ละคน ก็เป็นโรคติดตามมา จะต้องมีอาการต่างๆหรืออีกในหนึ่งถ้าจะพูดถึงเรื่อง โรค ที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสเทศนาไว้นั้น มีอวัยวะชิ้นส่วนใดอยู่ในตัวเรามีโรคประจำอยู่หมดทุกชิ้นทุกส่วน แม้ตั้งแต่ผมและขนแต่ละเส้น ก็มีโรคประจำ ดังเราจะเห็นได้ โรคคือผมร่วงก็มีถ้าไม่ถึงกับผมร่วงขนร่วง แต่ก็อยู่มาอยู่มามันก็หลุดร่วงหล่นไป แล้วก็อันใหม่ขึ้นซ้อนขึ้นมา ที่ทางเขาเรียกว่าเซลล์ มันเสื่อม แล้วมันก็เซลล์ใหม่ขึ้นมาแทนทดแทน นั่นแหละคือตัวโรค หรือไม่เช่นนั้น ถ้าพูดถึงเรื่องโรคที่ใหญ่เข้าไปกว่านั้นอีก มีตาก็เป็นตาต้อตาแดงตาแฉะ มีหูก็เป็นหูอื้อหูตึงหูหนัก มีจมูกก็เป็นหวัดเป็นไอ มีลิ้นก็เป็นกลาง ลิ้นแตก มีหมด โรคประจำในตัวของคนเรา นี่ยังว่า สุขภาพมันไม่ดีคือร่างกาย ไม่ปกติเพราะเหตุที่ตัวของเราได้ตัวโรคมาเกิดตัวโรคมาปั้นเป็นคนเป็นตนเป็นตัว แล้วจะหาไงล่ะทำยังไงจะ หาย อาศัยยา อาศัยแพทย์อาศัยหมอช่วยบำรุงรักษาให้ แต่มันก็ไม่หมดสักที รักษาโรคนี้หายไปโรคอื่นขึ้นมาทดแทน โรคนี้หายไปโรคอื่นแทรกมาอีกอยู่ตลอดกาลเวลา ไม่ทราบจะหายได้ยังไง นอกจากนั้นอีก โรค ที่เกิดขึ้นมา ในร่างกายของเรา เกิดจากดินฟ้าอากาศ แปรปรวนวิปริต เช่นฤดูต่อฤดู ฝนจะไปหาหนาวหนาวจะไปหาแล้ง จะต้องมีเป็นหวัดเป็นไข้เป็นไออะไรกันอยู่ อันนี้ก็เรียกว่า โรคอยู่ตลอดเวลา โรคยิ่งเข้าไปกว่านั้นอีก การเหน็ดการเหนื่อยการออดการเพลียการหิวการโหย แม้แต่การหิวอาหารก็เรียกว่าโรค การเจ็บปวดอุจจาระปัสสาวะถ่ายอุจจาระปัสสาวะก็เรียกว่าโรค โอ้โหมันเยอะเอาซะได้จริง คนเราทำไมกันโรคถึงขนาดนี้ คนที่ยังมัวเมาเข้าใจว่าตนมีความสุขคือหลงโรค เข้าใจว่าตนมีความสุขแท้ที่จริงมันทุกข์อยู่ตลอดกาลเวลา อันนี้สุขภาพไม่ดี อาศัยยาภายนอกบำรุงรักษา สุขภาพอีกส่วนหนึ่งซึ่งเป็นสุขภาพภายใน ที่จะต้องใช้ยาคือธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า ได้แก่สุขภาพคือการ ดื่มสุรา นี่อันนั้นก็สุขภาพไม่ดีได้นั่น ปกติธรรมดาคนไม่ดื่มสุราปกติดีๆอยู่เลย พอดื่มเขาแล้วก็เมาแป้เลย โอ้ฟัดโอ้แฟงทีเดียวแล้ว เดินไม่ถูกทางแล้ว นานๆนะเข้าก็นอน กลิ้งเกลือกอยู่ตามถนนทาง โลกใหญ่โลกโตเหมือนกัน บางทีบางคน โลกคือความ พูดคนพูดเท็จ ปากไม่ดี ปากไว้สำหรับพูด แต่พูดไม่ถูกพูดไม่เป็น เอาปากไปใช้ในสิ่งที่มันไม่ดี คือก่อกรรมทำเวรขึ้นมาที่ปาก ปากไว้สำหรับ ทานอาหารหล่อเลี้ยงร่างกายให้สุขภาพเจริญงอกงามต่อไป เลยไปดื่มเหล้าเสีย หมดเลย เอาปากไปดื่มเหล้า เอาปากไปพูดโกหก ผ่านไปปากไปพูดส่อเสียด ปากไปพูด ยุแย่ส่งเสริมเพ้อเจ้อแล้วไหลสารพัดทุกอย่าง ปากชั่ว สุขภาพของปากไม่ดีนะ บางคนนั่นไม่ใช่อย่างนั้น เป็นนักเลงเจ้าชู้ อันนั้นสุขภาพไม่ดีเหมือนกันนะ ปกติธรรมดาเกิดขึ้นมา คนเราจะต้องมีครอบครัวผัวเมียอยู่คู่ครองเป็นธรรมปกติ แต่ไม่ชอบซับซ้อน หาซอกแซกนู่นนี่สารพัดทุกอย่างประพฤติผิดมิจฉาจาร ภรรยาสามีลูกเขาอะไรต่างๆมันไม่ดีด้วยนะมันสุขภาพไม่ดี มันแปรปรวนไปแล้วนะ มันไม่ปกติใช่แล้วนะ บางคนไม่เห็นนั้น หาลักหาโกงหาช่อหาขโมยของเขา อย่างเล็กอย่างน้อย ก็ตัวสุขภาพไม่ดีเหมือนกันนะ หาฆ่าสัตว์ตัดชีวิตประพฤติผิดด้วยประการต่างๆสารพัดทุกอย่างล้วนแต่เรื่องสุขภาพไม่ดี ยานี่ ให้หมอไม่ได้หมอฝรั่งก็รักษาไม่หาย ต้องใช้ยาคือธรรมโอสถ คำสอนพระพุทธเจ้า รักษา ถึงจะหาย ถ้าหากเราเข้าใจว่าเราเป็น โรค สุขภาพของเราไม่ดีแล้ว มันเป็นของน่าเกลียด สุขภาพนั้นเป็นที่เหยียดหยามดูถูกของคนทั่วไป ถึงแม้แต่ตัวของเราเองก็เกลียดตัวเราเอง คิดตรงนี้อีกแล้วกันที่ว่าไม่ดี เราทำชั่วผิด ศีลห้าประการนี่นะ มีความรู้สึกขึ้นมาภายใน ทุกข้อละประพฤติข้อไหนก็เอาเถอะ รู้สึก ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงพากันวิทน้ำ